คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองปลอดภัยมั่นใจสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจัดทีมตะลุยด่านกันนะครับแน่นอนว่าตอนนี้หลาย ๆ ท่านยังสับสนนะครับผมว่าวิธีการจัดทีมที่ดีครับผมจะควรจัดทีมยังไงนะครับผมสามารถจะให้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสรุปครับผมในคลิปเดียวเลยครับ อย่างแรกเลยต้องขออธิบายก่อนนะครับผมวิธีการจัดทีมที่ดีครับผมอย่างแรกเลยก็คือต้องมีหนึ่งแท้งนะครับผมหนึ่งแท้งนะครับผมสองที่เป็นสองสาย damage นะครับผมหรือสาม damage ขึ้นไปก็ได้หรือจะเป็นสองนะครับผมสอง damage กับหนึ่ง support อันนี้ไม่มีปัญหาครับส่วนตัวสนับสนุนหรือตัว special ครับผมควรต้องมีอย่างน้อยตัว healer อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับผมในทีมนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็น buff หรือจะเป็น damage แล้วแต่แต่เงื่อนไขคือ special ต้องมีอย่างน้อยตัวละครที่เป็นสายละสาย heal ครับผมหนึ่งตัวติดทีมครับผมทีนี้จะทำให้เราสามารถผ่านทีมได้ง่ายขึ้นนะครับแน่นอนว่าบางครั้งสามารถจะใส่ heal ได้สองตัวได้ไหมคำตอบคือใส่ได้ครับผมแต่ไม่แนะนำให้ใส่ในส่วนของ สาย damage สองตัวนะครับผมนอกจากสาย arena นะครับผมสาย arena อันนี้โอเคเพราะว่าบางครั้งเราต้องการปิดเกมที่ไวครับผมจึงใส่สาย damage สองตัวได้แต่ว่าถ้าเกิดลุยภารกิจทั่วไปนะครับผมผมแนะนำยังไงยังไงเนี่ยก็คือควรจะต้องมี healer หนึ่งตัวกับ damage หนึ่งตัวเป็นพื้นฐานนะครับอันนี้คือในส่วนของการจัดทีมพื้นฐานง่ายๆแบบเบื้องต้นนะครับต่อไปก็คือการจัดทีมที่เหมาะสมในส่วนของภารกิจไปด้วยครับผมทีมที่เหมาะสมในภารกิจเราจะดูยังไงวันนี้ผมจะมาทำการสรุปให้ดูคร่าวๆนะครับอย่างแรกเลยผมขออธิบายในส่วนของภารกิจทั่วไปก่อนนะครับผมเพื่อจะได้ เราจะได้เข้าใจงานง่ายขึ้นครับ มาปุ๊บนะครับผมก่อนที่เราจะทำการตะลุยด่านนะครับผมก่อนที่เราปุ๊บเนี่ยพอเราเลือกด่านที่เราเข้าปุ๊บเรากดเข้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อมูลศัตรูอยู่นะครับผมให้เราคลิกไปในส่วนของข้อมูลศัตรูทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าศัตรูด่านเนี้ยมีศัตรูอะไรบ้างทำให้เราสามารถจะจัดทีมเพื่อเหมาะสมกับตัวด่านง่ายขึ้นครับอย่างแรกเลยครับผมก็คือพอคลิกเข้าไปปุ๊บขึ้นมานะครับมันจะบอกบอกว่าศัตรูที่เราเจอเนี่ยจะใช้เกราะพลังป้องกันประเภทไหนนะครับผมอย่างตรงส่วนนี้ของเราเนี่ยจะเป็นสีแดงล้วนนะครับผมสีแดงล้วนและพวกบอสครับผมพวกบอสก็จะเป็นสีแดงเช่นเดียวกันดังนั้นทีมที่เราจะจัดมาตัวส่วนนี้ควรจะเป็นตัวที่มีกระสุนแดงครับผม เพราะว่าเงื่อนไขความได้เปรียบครับอย่างแรกเลยนะศัตรูที่เป็นเกราะเบานะครับผมก็คือเกราะสีแดงตัวส่วนนี้หากเราใช้ปืนที่มีลักษณะประเภทสีแดงครับผมตรงส่วนนี้ก็คือปืนประเภทระเบิดนะครับจะส่งผล damage แรงขึ้นเยอะนะครับและในขณะเดียวกันครับผมห้ามเอาปืนเป็นสีเหลืองไปลุยเด็ดขาดนะครับผมบางคนเนี่ยเจอเกราะแดงขึ้นมาเอาสีเหลืองไปยิงนี่คือ damage มันหายหวบเลยนะครับผมดังนั้นไม่แนะนำนะครับผมให้เอาสีเหลืองมายิงแต่ถ้าเกิดเป็นสีฟ้ายังพอถูพอไถกันได้บ้างนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวละครสีแดงล้วนจัดได้ดีแน่นอนแต่ถ้าเกิดแดงไม่พอจริงๆเอาสีฟ้าไปแซมก็ยังพอไหวอยู่นะครับผม อ่าซึ่งก็อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันนะครับผมสมมุติถ้าเกิดศัตรูด้านหน้าอนาคตของเราเนี่ยถ้าเกิดโจมตีตรงนี้เป็นสีแดงขึ้นมานะครับผมก็หมายความว่าเราก็ห้ามเอาตัวละครเกราะป้องกันของเราเป็นสีแดงออกไปรับเช่นเดียวกันซึ่งตรงส่วนนี้ข้อมูลว่าตัวละครของเราเนี่ยโจมตีเป็นอะไรสีอะไรและป้องกันเป็นสีอะไรตรงส่วนนี้ต้องไปดูที่ข้อมูลตัวละครของเรานะครับ และถ้าเกิดในกรณีศัตรูบางด่านมันจัดประเภทเป็นสองสีขึ้นมาล่ะครับผมเราควรจะต้องรับมือยังไงนะครับบางด่านตรงส่วนนี้อ่ะมาดูกันนะครับซึ่งแน่นอนก็ส่วนใหญ่จะเจอในส่วนของด่าน hard อ่ะพอเข้าไปขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยอ่ะมันจะบอกบอกเลยครับว่าเห็นไหมว่าศัตรูเนี่ยจะโจมตีเป็นสองสีละคือ แต่ส่วนใหญ่นะครับผมก็คือโจมตีเนี่ยก็คือจะเป็นทั่วไปกับสีเหลืองเป็นหลักอ่ะอย่างตัวนี้ครับผมเป็นสีเหลืองใช่ไหมตัวของฟีน่านะครับผมฟีน่าเนี่ยจะโจมตีเป็นสีเหลืองแปลว่าเราไม่ควรเอาตัวละครเกราะป้องกันของเราที่เป็นสีเหลืองออกไปลงนะครับแต่ถ้าเกิด อ่าแต่ถ้าเกิดเรารีบจริงๆตัวละครเรามีน้อยครับผมก็พยายามเคลียร์ฟีน่าให้ไวที่สุดอ่าอันนี้ไม่มีปัญหาครับงั้นสมมติถ้าเกิดออกมาเป็นสองสีอย่างนี้เราควรจัดทีมยังไงนะครับ ให้ดูบอสก่อนนะบอสเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของเกราะเหลืองครับเป็นหลักเลยนะดังนั้น damage หลักของเราครับผมก็ต้องเป็นเหลืองตามไปด้วยนะครับผมและก็อ่ะโอเคฟีน่าเป็นสีแดงขึ้นมาปุ๊บเราอาจจะติดสีแดงไปในทีมสักหนึ่งตัวนะครับผมจะเป็น support ก็ได้นะครับจะเป็น support ก็ได้จะเป็นตัวของ striker ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะแต่ก็คือถ้าเกิดอยากจะผ่านง่ายๆขึ้นมานะครับผมก็ประมาณสักแดงหนึ่งนะครับผมแดงหนึ่งเหลืองสามนะในกรณีของเจออ่าเจอทีมนี้ขึ้นมาครับผมจะผ่านด่านนี้มาเนี่ยก็ประมาณสักแดงหนึ่งเหลืองสามก็โอเคแล้วนะครับ อ่าโอเค อ่าอันนี้ก็คือในส่วนของวิธีการจัดทีมลงนะครับ บางครั้งครับผมถ้าเกิดเราลงป้ายประกาศจับอย่างนี้นะอ่าเราก็จะเห็นครับผมข้อมูลเหมือนกัน เนี่ย สมมติถ้าเกิดผมจะลงด่านนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีข้อมูลศัตรูให้ดูเสมอคลิกขึ้นไปปุ๊บนะครับผมเนี่ยเป็นพวกเกาะแดงหมดเลยใช่ไหมดังนั้นเราก็ต้องเอาสีแดงลงไปนะครับ สีแดงลงไปสู้นะและเช่นเดียวกันครับผมในนี้มันจะบ่งบอกครับผมเรื่องสถานที่เรื่องความได้เปรียบของสถานะด้วยนะครับผมถ้าเกิดเราสามารถเอาตัวละครที่ลงมาเหมาะกับสถานที่ไปด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะแต่ถ้าเกิดไม่มีขึ้นมาก็ไม่เป็นไรครับผมตัวส่วนนี้ก็ตัวละครมีน้อยก็ใช้ใช้ไปก่อนละกันแต่ถ้าเกิดเราสามารถมีตัวละครที่เหมาะกับสถานที่ได้มากเท่าไหร่จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ และบางครั้งเนี่ยบางกรณีมันจะมีพวกสาย buff ติดมาด้วยเช่นเดียวกันนะ อ่ะก็พอเข้าไปเข้าๆไปก็แล้วกันนะครับเนี่ยมันจะมีพวก buff โรงเรียนติดมาด้วยนะครับผมในส่วนของด่านป้ายประกาศจับนะครับอย่างอันนี้เป็นเกเฮน่าครับผมกับสร้างไหจื่อครับผมตรงส่วนนี้ก็จะมีสองอันขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะลงด่านนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับผมก็ต้องดูเอาไปว่าเอ้ยมันมีตัวไหนคอนไหนบ้างที่เหมาะนะครับผมในการเคลียร์กันบ้างนะอย่างนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของ อ่าเทียชิโยโกะนะครับผมนะกับทินิตี้นะครับอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามความเหมาะสมนะแต่ส่วนใหญ่ด่านพวกนี้ป้ายประกาศจับส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงครับผมดังนั้นเนี่ยเน้นตัวละครสีแดงจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อเราจะได้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะ ถัดมาครับผมก็คือคำขอพิเศษครับ
うーん、雨降るのかな。
คำขอพิเศษจะมีสองสีครับผมก็คือฐานป้องกันฐานครับผมกับรับของขวัญป้องกันฐานเนี่ยต้องเน้นตัวละครสีเหลืองนะครับผมและพยายามเน้นในส่วนของการโจมตีวงกว้างที่สุดนะครับเน้นกว้างไว้เลยโจมตีเพราะว่าศัตรูในส่วนของป้องกันฐานจะเยอะมากไม่ควรเอาพวกโจมตี target เดี่ยวไปลุยนะครับพยายามจัดเอาตัวละครที่มีความสามารถในการโจมตีวงกว้างเยอะๆเนี่ยไปลงมานะครับ ส่วนรับของขวัญเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับผมพยายามจัดสีฟ้าลงไปนะครับผมในการลุยนะซึ่งก็มีไม่กี่ตัวครับผมเกมนี้สีฟ้าดังนั้นเนี่ยก็จัดทีมไม่ยากครับ ต่อไปครับผม ในการผ่านด่านเนื้อเรื่องภารกิจทั่วไปตัวละครที่ควรจะจัดทีมนะครับผมไม่ค่อยจะแนะนำให้ใช้ตัวของสาย
うーん、雨降るのかな。
sniper นะครับผมพวกภารกิจทั่วไปเพราะว่าข้อเสียของสาย sniper นะครับผมก็คือจะโจมตี target เป้าหมายเดี่ยวซึ่งมันดีในการเอาไว้ตบบอสหรือลง PVP นะถ้าเกิดด่านไหนมีบอสอยู่โอเคสาย sniper อาจจะติดไปสักหนึ่งตัวเพื่อความเหมาะสมนะครับซึ่งหลายคนมักจะเอาชุนนะครับผมลงทีมไปลงภารกิจซึ่งมันไม่เหมาะอย่างแรงเลยนะชุนเนี่ยเป็นตัวละครที่เทพมากใน arena แต่ไม่เหมาะอย่างแรงเอามาลงในส่วนของภารกิจทั่วไปถ้าจะปั้นชุนนะครับผมลงมาเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในส่วนของ arena เท่านั้นถ้าเกิดจะเอา ถ้าจะเจ้าตัวอื่นมาลงแทนชุนเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะในส่วนของภารกิจทั่วไปไม่ว่าจะเป็นตัวของอาคาริตัวของเซเดก้านะครับผมเซดิก้าพวกนี้ดีกว่าชุนหลายเท่านะครับส่วนตัวละครที่แนะนำนะครับผมก็คือตัวละครที่โจมตีวงกว้างๆเนี่ยก็จะมีตัวของอาคาริพวกนี้นะครับผมที่สามารถโจมตีวงกว้างอาคารินะครับผมตัวของอามูสกินะครับผมมูสกิเอ้ยนะครับหรือจะเป็นในส่วนของจุนโกะก็ได้นะจุนโกะก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมมูสกิก็เป็นสีแดงครับนะอาคาริก็จะเป็นสีแดงนะครับผมเซริก้าเป็น target เป้าหมายเดี่ยวนะรวมถึงการ run skill ค่า cost ที่ไวตามไปด้วยเวลาเราจัดทีมอะไรขึ้นมานะครับผมเราควรจะต้องดูค่า cost ทีมเราด้วยว่ามันค่า cost เนี่ยเราสามารถจะใช้งานได้ต่อเนื่องหรือเปล่าและแต่ละตัวใส่มาเพื่ออะไรอย่างตัวของอาคาเดะนะครับผมจะมีค่า cost สองก็คือค่า cost ไวและก็มีความสามารถในการลดพลังป้องกันฝ่ายศัตรูฝ่ายศัตรูด้วยครับซึ่งเหมาะมากเอาไว้เคลียร์พวกศัตรูตัวหนาๆนะครับหรือไม่ก็เอาไว้ตบบอสก็ได้เช่นเดียวกัน นะ บางคนก็ใส่ฮินะเอยใส่ตัวหลายค่า cost เยอะๆออกมา run ไวๆครับผมมันก็เล่นลำบากใช่ไหมเพราะว่าบางคนนี่ใส่ฮินะมาครับผมค่า cost ฮินะก็ล่อไปเจ็ดกว่าแล้วนะครับใส่ค่า cost ฮินะไปเจ็ดอีกสนับสนุนครับผมเป็นตัวของซายะอีกซายะนี่ก็ค่า cost หกอีกคือยอมรับว่าค่า cost มันดีมันกว้างครับผมถามว่าใส่ได้ไหมครับผมใส่ทั้งฮินะใส่ทั้งซายะคำตอบคือใส่ได้นะครับผมเพียงแต่ว่า ซายะเนี่ยส่วนใหญ่จะเอามาใช้แทนกับตัวละครอย่างฮิบิกินะครับผมเพราะว่าฮิบิกิเนี่ยก็คือจะเน้นในส่วนของการโจมตีวงกว้างแต่ถ้าเกิดเราไม่มีซายะขึ้นมาไอ้ไม่มีฮิบิกิก็เอาซายะลงแทนแต่ว่าเราใส่ทั้งซายะใส่ทั้งยีนะไปด้วยค่าคอสมันหนักมากๆดังนั้นเราก็ควรจะจัดค่าคอสให้สมดุลนะครับผมอย่างตัวสาย heal เนี่ยก็ควรจะเป็นตัวของเซรีน่าที่มีค่าคอสสองนะสองหรืออ่ะฮานาเอะก็ได้ครับผมถ้าเกิดเพราะฮานาเอะค่าคอสสี่ยังพอรับได้อยู่นะแต่ถ้าเกิด เป็นสาย striker ครับผมก็ควรเน้นตัวละครที่ค่าคอสถูกๆตามไปด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นทั้งซายะทั้งฮีนะเนี่ยใส่อาคาริไปด้วยเนี่ยค่าคอสก็จะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่อีกทีนึงครับมันเยอะมากนะดังนั้นเดี๋ยวเราก็ควรจะใส่พวกชิโรโกะนะครับผมซึ่งมีค่าคอสสองนะครับหรือไม่ก็จะเป็นตัวของเซริก้านะครับผมซึ่งมีค่าคอสสองเช่นเดียวกันนะครับ นะพยายามบริหารนะครับผมในส่วนของ อี เอ็กซ์ Skill ให้เหมาะสมกับการจัดทีมการเลือกสีที่เหมาะกับด่านนะครับผมกับเน้นในส่วนของการสไตล์การโจมตีที่วงกว้างไว้เพราะว่าภารกิจด่านภารกิจเนี่ยศัตรูจะเยอะมากดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด เอา sniper ไปลงอาจจะไม่เหมาะนะตรงส่วนนี้ โอเคนะครับผมหลักการจัดทีมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมที่เหลือเพิ่มเติมก็คงจะไม่มีอะไรมากมายนอกจากการ up level skill นะครับผมการ up level อ่าการ up level ตัวละครการ up level skill การใส่ของครับผมเนี่ยถ้ายิ่งใครยังไม่ทำ tier ของขึ้นมาก็ไปทำซะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีของขึ้นมาเนี่ยมันจะสู้ลำบากครับยิ่งเรามีของ tier สูงเท่าไหร่นะครับมันจะยิ่งทำให้เราได้ stack เพิ่มมากขึ้นนะดังนั้นพยายามทำ tier อาวุธไปด้วยนะครับผม อ่ะโอเคหลักๆก็มีเพียงเท่านี้ครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของหลักการพื้นฐานนะครับผมในการลงด่านเคลียร์ครับผมที่เหลือก็แค่พวกตัวละคร meta ประจำสายนะพวกตบบอสตบ raid พวกนี้ครับผมบอสแต่ละด่านแพ้ทางตัวละครตัวไหนเราก็ค่อยมาศึกษาเป็นเทคนิคเชิงลึกเป็นแต่ละด่านแต่ละด่านไปกันละกันนะครับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเรานะครับผมยังไงก่อนจากกันก็ขอฝากร้านในส่วนของร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่นะครับผมถ้าเกิดท่านไหนสนใจเติมเงินแพ็กเกมก็สามารถเติมในส่วนของแพ็กเกมเรือจีโร่ได้เลยนะครับวันนี้ผมฮอสปีแคทก็ขอตัวลาไปแค่นี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ